น้ำใส่ลงไปก็ได้อะให้หมดเลยได้1จานเนาะโอเค สำหรับอันนี้นะคะก็คือมะเขือเทศพริก ชี้ฟ้าผักกาดขาว เรามีวัตถุดิบอยู่แค่นี้ค่ะเราจะมาทำกับข้าวกันค่ะส่วนอันนี้ก็คือหัวหอมกระเทียมตำแบบหยาบๆแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะตำหยาบๆสำหรับเอาไว้ใส่ผัดค่ะส่วนตรงนี้ก็เป็นหมูสับนิดหน่อยนะคะที่เก็บไว้ในห้องฟิตละแล้วก็ออกมาให้เย็นแล้วค่ะ แล้วก็จะมีหมูซอยนะคะเพียงนิดหน่อยไม่เยอะ กุ้งอีก 2-3 ตัวเฮ้ยเยอะอยู่นะ 5-6 ตัวค่ะ ปลาหมึกอีกนิดหน่อย ดูซิว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรได้บ้างแค่นี้ค่ะวัตถุดิบจากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยพอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปนิดหน่อยกุ้งกับปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ผัดให้สุกปรุงรสเท่าที่เราต้องการนะคะตามใจชอบเลยค่ะ หอมมากเลยนะ หลังจากปรุงรสนะคะเท่าที่ต้องการแล้วก็ใส่พริกลงไปพริกเนี่ยที่ไม่ทุบเพราะว่าบางคนไม่ชอบเผ็ด แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะมะเขือเทศ ชิมดูหน่อยไหม ปรุงรสแล้วใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อย ปรุงรสเท่าที่เราต้องการอันนี้ไฟไม่ร้อนใช่ไหมเนี่ย ร้อนอยู่เนาะ
ร้อน แต่มันร้อนมาเต้าใจคน
โอเคผัดผักต้องไฟร้อนๆ มันมาตามใจกู
มันใจ
<laughs>
รอมันร้อนเนี่ย
ตักใส่จานพอแล้วล่ะตักเลย สีมันดูน่ากินนะขาวเจ้าเพอะ <laughs> แต่รับรองว่าลำเพราะว่าปรุงรสไว้ อย่างดีละ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง
คน มัก คนมักเผ็ดก็เอียกอะ
ก็คน นี่สำหรับคนไม่ชอบเผ็ดเดี๋ยวเราจะผักบุ้งแบบเผ็ดๆเลยนะ ใครไม่ชอบไม่ต้องกิน โอเค น่ากินมาก